แสงเรียบร้อย แรงมากอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหโหโคตรแรง โคตรแรงอ่ะโคตรแรงอู้ โคตรแรง โอเคโอเครอสักที ตรงไปฮะตรงไปโอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาวาร์ปทำไมเนี่ยโอ้ยรถออดี้เนี่ยโธ่ เวียนเอ้ยชน ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Need for Speed Heat นะครับผมก็ผมไม่ได้เล่นมานานนะครับผมก็ไม่ได้ cast มานานนะครับผมซึ่งก็ผมไปติด Forza มานะครับผมนะก็ไม่ได้ cast มานานนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเล่นรถ นิสสัน 350Z นะครับผม Z33 นะครับผมก็จะเป็นรถของเกม Need for Speed Underground 2 นะครับผมนะ นี่ครับผมนี่รถในตำนานนะก็ชอบนะถ้าเปิดเพลงก็อรรถรสดีนะแต่ว่า ผมไม่กล้าเปิดเพลงนะโดนลิขสิทธิ์นะครับผม คือเพลงมันมีลิขสิทธิ์อยู่แล้วครับผมนะมันก็เป็น เพลงของต่างชาตินั่นแหละนะผมมันก็มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะผมก็เลยไม่กล้าเปิดเพลงต้นฉบับนะผม ต้นฉบับของเพลง Need for Speed Underground 2นะผมโอเคเรามาดูของแต่งดิ นี่ผมก็แต่งเรียบร้อยแล้วครับผมนะนี่ ก็จะแต่งเป็น Ultimate Plus นะครับผมนะผมก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่า มันจะ Customization ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเขาจัดการไว้แล้วนะครับผมมันเป็นรถ จาก Need for Speed Underground 2 นะครับผมก็ ผมเคยเล่นตั้งแต่ปี 54 นะครับผมนะก็ ถือว่าสนุกใช้ได้เลยครับผมแต่ว่ามันจะ การ ขับรถก็โอเคเลยนะครับผมแต่ก็จะไม่ต่างกับภาคใหม่นะครับผมภาคใหม่ล่าสุดโอเคเรามาขับรถเล่นสักหน่อยนะครับผมเรามาเล่นกลางวันเนาะโอเค จัดไปฮะ ทำไมโหลดกระตุกช้าจังเลย <laughs> โอเค รถความฝันในตำนานนะครับผมนะ กระตุกจังเลยเนี่ย โอ้โหโอ้โหถือว่ารถก็ถือว่าออกเสียงอันนี้ผมลง mod Project Unite มานะ mod Unite นะฮะ ก็ลองหาใน YouTube เอานะมันมีให้อยู่นะครับผม ถือว่าโอ้โหโคตรเท่อะ โอ้โหโคตรแรงอ่ะท่านผู้ชมนะ แรงมากอ่ะ ง้อโคตรเท่ รถ Underground ครับผมนะรถในตำนานนะครับผม โอ้โหดู ท่านผู้ชมนะ รถในตำนานนะผมรถในความฝันนะครับผม จริงๆก็อยากเปิดเพลงนะเดี๋ยวกลัวโดนลิขสิทธิ์คืองานเข้าแน่ๆเลยครับผมผมก็เลยไม่กล้าเปิดเพลงนะครับผม ถึงรีมิกก็โดนลิขสิทธิ์อยู่ดีครับผมนะ เพลงมันก็ จากต้นฉบับอยู่แล้วนะครับผมนะ นี่เสียงแรงก็ถือว่าโอเคเลยครับผมเสียงรถก็ถือว่าโอเคเลยอะ รถ Underground นะครับผม Underground เอ้ยเอ้ยชนชนโคตรแม่มึงเอ้ย <laughs> ไปเว้ย อันนี้ก็ผมแต่งจูนมาแล้วผมนะ แต่งจูนมาแล้วนะ แต่มัน customization ไม่ได้นะผมนะ อันนี้เขาจัดการไว้แล้วนะ โอ้โห วิ่งไป 348 นะผม กล้องตรวจจับ 348 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม โอ้โห ดูโคตรสุดอะ ชน เวนเอ้ย ดูว่าโอ้โห โคตรแรงอะ แรงถือว่าโอเคเลยนี่เนี่ย โอเคเลยอะโอเคเลยนะ โอเค เรามาแข่งสักหน่อยนะครับผมนะ เรามาแข่งรถสักหน่อยนะ frame rate ก็วิ่งไป 40 นะครับผม เพราะว่าผมชอบ mod ภาพสวยนี่แหละนะ ถ้าเป็น original จะดูแปลกๆหน่อยครับผม โอเค เรามาแข่งรถสักหน่อย จัดไปฮะ กด E ฮะ กด E มาไว้ ทำไมรู้สึก run time มันช้ามาก <laughs> แต่เกมไม่กระตุกนะผม มาเราฟังเสียงสักหน่อยฮะ ฟังเสียง นะครับผม โอ้โห โอ้โห โคตรสุดอะ Circuit Race Adapter นะครับผม Circuit Race นะ เหมือนว่า Circuit มาเว้ย อันนี้ปรับยากแล้วนะ ปรับยากสุดแล้ว ไป ไปเว้ย มามึงมาดิ คิดว่าจะแซงเหรอ โห ดูแซงโคตรง่ายอ่ะท่านผู้ชม อันนี้ปรับระดับยากใช่ไหม ดูก่อน ง่ายว่ะ เอาปรับยากเลย เอาปรับยากดีกว่า โอเค จัดไป เอาปรับยากดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เวนคลิซี่ คลิซี่ หรือว่าใครซี ไปเว้ย ไปเว้ย โคตรแรงอ่ะ เอ้ยทำไมเลี้ยวขวาไม่ได้ เวนเอ้ย แม่ง ออกจากสนามเฉย เวนกรรม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวน เลี้ยวเข้าสิ อย่าช้าดิ เวนเอ้ย แม่งแซงก่อนเฉยเลยนะท่านผู้ชมนะ ลัดเลยดีกว่า ทำไม frame rate drop จังวะ มันจะมีรถอะไรต่างๆนั่นแหละนะ โอ้โห โคตรแรงอ่ะ อันนี้เป็น easy ครับผมนะ easy มันจะไม่สนุกนะผม ยากเลยถึงจะสนุกกว่า มา เป็นไง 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 สู้เหรอ แซงเหรอฮะแซงเหรอ เลี้ยวขวา เลี้ยวยากจังเลยเนี่ย <laughs> เลี้ยวโคตรยาก รถ Underground ในตำนานนะ รถราเชลนะ ราเชล 350Z นะ รถในความฝันนะครับผมนะ โคตรตำนานนะ รอบ2แล้วเว้ย รอบที่2แล้ว เวน <laughs> ขวาขวาเป็นไงเป็นไงล่ะ <laughs> นี่ก็ไอพ่นสุดแล้วเนี่ย โอ้โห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  โอ้โหโคตรสุดอะ เดี๋ยวเติมก่อนโอเคโอเคสวย ไปไป เอาให้สุดเลยฮะเอาให้สุดเลย โอ้โหเข้าเกียร์5แล้วโอ้เข้าเกียร์สับเกียร์โคตรง่ายอะ <laughs> สับเกียร์ง่ายมากอะท่านผู้ชมนะ เบรกมือ สวย โอ้ยเวน โค้งเข้าโค้งอะโอ้โหโหโคตรแจ่มอะ แจ่มมากเลยฮะท่านผู้ชม ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> Final lap แล้วเว้ยรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ปล่อยไว้งานนี้ เลี้ยวขวาเอ้าทำไมปุ่มมีปัญหาเนี่ยโอเวนเอ้ยแม่ง <laughs> ทำไมคีย์บอร์ดเป็นอย่างนี้เนี่ย แต่จริงๆก็อยากให้มีภาคใหม่นะ Need for Speed ภาคใหม่ ก็จะเป็นชื่อ Unbound ก็จะเป็นไปได้นะครับผม Unbound น่าจะใช่นะครับผมน่าจะเป็นชิคาโก้นั่นแหละ ไม่รู้ว่า gameplay จะเปิดเผยตอนไหนครับผมแต่ว่าไม่อยาก spoil แล้วแหละนะ เดี๋ยวก็ต้องรอผู้พัฒนาเกมให้มันเสร็จก่อนนะ รอผู้พัฒนาแหละ ก็น่าจะใช้ engine เดียวกันนั่นแหละ ฟอร์ดไว้เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ต้องพูดมากครับผมเรามาเดินยาวๆอะยาวๆเลย ขับยาวๆเลยอะ ทำไมรถหยุดปล่อยเร่งเองอะ เหลืออีก500 เมตรนะครับผมใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับผมนะ เป็นไง โคตรสุดอะนะ แต่ว่า ก็แรงนะถือว่าแรงนะครับผมนะ โอ้86ด้วย 86,000 ดอลลาร์ 86,000 ดอลลาร์นะครับผมนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมโอเค ไปเว้ย แล้วก็จะมาลองขับรถเล่นสักหน่อยนะครับผมนะก็ ควบคุมก็ถือว่าโอเคครับผมนะผมก็จูนมาแล้วนะครับผมจูนมาแล้ว นี่ถือว่าสุดนะเนี่ยโคตรสุดอะ สุดนะท่านผู้ชมนะ โอเคเรามาเปลี่ยนเป็นกลางคืนนะครับผม กลางคืนสักหน่อยนะ แต่ว่าจะมีตำรวจไล่ล่านะครับผมนะ มา Circuit Red Enterprise นะครับผมนี่ใกล้ๆนี่เองนะครับผมลุยเลยฮะ นี่ครับผมดูว่ารถในตำนานนะ Underground 2 นะ burn เครื่องสักหน่อย burn เครื่อง อันนี้อยู่ไกลหน่อยนะ โอ้โหโอ้โห Circuit Red Enterprise นะ ตำแหน่งให้ได้ที่หนึ่งนะครับผม โคตรสุดอะโคตรสุดท่านผู้ชม ไปเลย โอ้โหหมาแล้ว frame rate drop มาก <laughs> ไอ้รถมันเยอะนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเข้ามา ไปอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้ย มาแซงเรียบร้อยฮะแซงเรียบร้อย มาไปซ้าย ทางนี้แหละถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว โอ้โหโอ้ มา Mister Elite มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียนเลย แซงอีกแล้วท่านผู้ชมโคตรแซงอีกแล้ว มา Mister Elite มา มาดิมาดิ เออทำไมเร่งช้าจังเลยเนี่ย drift โชว์ drift โชว์ เป็นไงล่ะโคตรสวย โชว์ผ่านผลเลยโอ้ ไปทางซ้าย ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว มาได้เวลาแซงเว้ย แซงดิสวย เลี้ยวซ้ายอย่า ห้ามผิดทางนะห้ามผิดทางแซงอีกแล้วไอ้พวกแลมโบเนี่ย มาเรียบร้อยแซงเรียบร้อยอะแซงเรียบร้อยอะท่านผู้ชม แซงเรียบร้อย drift โชว์ drift โชว์ โอ้โหโคตร easy อะ การขับรถก็ถือว่า easy นะ easy ง่ายมากนะแต่เอ้ยเดี๋ยวบอกว่าอย่าบอกนะว่าจะ ซ้ายล่างจะมีตำรวจมาครับผมแต่ว่ารถตำรวจไปเลี้ยวซ้ายแล้วนะผมเพราะไม่เห็นเรานะ ว่าใครแข่งก็ไม่รู้นะครับผม ไม่เห็นเราแล้ว <laughs> โห ดูดิซ้ายล่างมันเห็นแล้วนะครับผม หนีแล้วหนีแล้วก่อนพวกมันกำลังจะมา โอเคโอเครอดรอด heat แปลว่าความร้อนนะผมความร้อน รอบสุดท้ายแล้วเว้ยเดี๋ยวซ้ายอุ้ยอุ้ยอย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยนะอย่าเลยอย่าเลย จริงๆผมก็อยากแคสเนื้อเรื่องนะแต่ว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องการแปลสักหน่อยนะผม ก็อยากจะ แคสเนื้อเรื่องนั่นแหละนะผม แคสเนื้อเรื่อง ไปเว้ยไปเว้ย ตีในตัดสุดเลยซ้ายซ้ายเอ้ยกระโดดไปกระโดดมาโธ่ แม่ง รถขวางทางทำไมเนี่ยโธ่ ไปไปไปดิฟโชว์ ดิฟโชว์สิจ้ารออะไร ไกลละไกลละไกลละ นี่ไงเส้นชัยถึงแล้ว เย่ในที่สุดก็รอดเว้ย รอดสักทีว่ะ ทำไมมันกระตุกขนาดนี้โอ้ยเวรกรรม ไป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  โอ้ยแต่มันกระตุกจังวะโธ่ ถือว่าสุดนะเนี่ยโอ้โหดู 350Z นะ ไปแล้วเว้ย ตัวไอพ่นนะ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาแข่งไปทางขวาเนาะทางขวา ทางนี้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 แหละโอเค เป็นไงล่ะ <laughs> นี่คือรถอันเดอร์กราว2นะผมนะ เมื่อในตำนานนะผมนะ กำลังโหลดนะผมนะ frame rate ร่วงจังเลยเนี่ยโธ่เหลือ16เฟรมโอ้เวรกรรม <laughs> ไปเว้ยไปเว้ยเร่งสุดแล้ว มาไอ้พวกรถยุโรป ไอ้พวกยุโรปทั้งหลาย โหโหโห เอ้ยอย่าชนดิโอ้ เอ้ยเอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายอย่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคอยู่ ไปไปไป ซ้ายซ้าย ไปได้สวยอะไปได้สวย เอ้ยโอเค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  แสงโอ้ยชนโหดแม่มึงเอ้ย ซ่อมเลยดีกว่านะ มาแสงเรียบร้อยอะ แสงเรียบร้อย แรงมากอะท่านผู้ชมโอ้โหโหโคตรแรง โคตรแรงอะโคตรแรงอู้ โคตรแรง โอเคโอเครอสักที ตรงไปอะตรงไปโอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาวาร์ปทำไมเนี่ยโอ้ยรถออดี้เนี่ยโธ่ <laughs> เวียนเอ้ยชน ไปยาวๆไปยาวๆ โอ้ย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  เป็นไง โอ้โห โอ้โหโคตรแรงอ่ะ เออชนชน <laughs> ชนต้นไม้ อย่าขวางทางนะอย่าขวางทาง ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆวู้ โอ้โหโอ้ โห โอ้โหนั่นไงรู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้ว <laughs> รู้ตัวชิบหาย
Now, I got one of those hot shots over here.
ไปเว้ยไปเว้ย
Okay, y'all, we have an
โอ้โอ้ชน
jawbreakers dealing with a lawbreaker.
ในที่สุดก็รอดนะครับผมโอ้ย frame rate ตกจังเลยเนี่ย โอเคปลดล็อกแล้วนะครับผมโอเคก็ ผมหาลง รถสักหน่อยนะครับผม safe house นะครับผม เดี๋ยวหลีกเลี่ยงก่อน ทางข้างหน้ามาว่ะ เดี๋ยวหา ลอดตำรวจก่อนนะครับผม โอเครอดสักทีว่ะ โอเคในที่สุดก็รอดครับผมนะ โอเคเราไปบ้านเนาะ โอ้ไปรัดเลยฮะไปรัดเลยนะโอ้ชน หากี่ขวงมึงเอ้ย โอเคถึงบ้านสักทีนะครับผม
Good going. You can chill out now.
โอเคก็ ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับผมโอเคก็
Don't listen to him.
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย